อ่ะโอเคนะครับ สำหรับสไลด์นี้จะเป็นเรื่องของ listening นะครับ understand like and dislikes นะครับ นักเรียนลองดูนะครับ Listen and number นะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วเติมหมายเลขลงไปนะครับ นักเรียนลองดู คำศัพท์คำแรกออกเสียงว่าอะไรนะครับ bananas bananas Picture 2 oranges oranges. Picture 3 tomatoes tomatoes. Picture 4 potatoes potatoes. Picture 5 eggs eggs. Picture 6 bread bread. Picture 7 cheese cheese. Picture 8 juice juice. Picture 9 fish fish. And the last one meat meat. อ่ะคำศัพท์ทั้งหมด 10 คำนะครับ นักเรียนลองดูคำแรกออกเสียงว่าอะไรนะ bananas very good เก่งมากเลยแปลว่ากล้วยใช่ไหมครับคำนี้กล้วยหลายลูกเราต้องเติม s ให้มันเป็น bananas นะครับ ต่อไป ออกเสียงว่าอะไรครับคำนี้ลูก oranges นะครับทำไมมันเติม s เข้าไปมันหลายลูกใช่ไหมลูก เป็นออกเสียง jes เพราะว่า e มันเป็นสระ s เป็นตัวพยัญชนะ ดังนั้นออกเสียงว่า oranges นะครับ ปกติออก orange ถ้าผลเดียว ถ้าหลายผลให้นักเรียนคำ พูดบอกว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า oranges นะครับ ต่อไป tomatoes เห็นไหม ปกติลูกเดียว tomato ถ้าเติม es เข้าไป ลงท้ายด้วย o เติม es จะเป็น tomatoes นะครับ ต่อไปครับ เช่นเดียวกับtomato นี่ก็คือมะเขือเทศ ต่อไป potato ใครเคยกินขนม potato บ้าง potato นะครับ potato ก็คือมันฝรั่ง เห็นไหมลงท้ายด้วย o ให้นักเรียนเติม es หลายๆ ลูกนะครับ potatoes นะครับ ต่อไป ไข่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ egg ใช่ไหมครับ เติม s เข้าไปหลายๆ ลูกหลายๆ ฟองก็จะบอกว่า eggs เห็นไหมครับ ต่อไปคำนี้ขนมปัง ออกเสียงว่า bread ทำไม bread เนี่ยไม่เติม s เพราะว่ามันเป็นนามที่นับไม่ได้ ถ้านามที่นับไม่ได้ไม่เติม s ไม่ได้นะครับ เติม s ไม่ได้ มีหลายชิ้นก็ตาม bread เป็นคำนามที่นับไม่ได้นับเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ มันต้องนับเป็นก้อนนะครับ ต่อไปนะครับคำนี้ออกเสียงว่า cheese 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 นะครับ เห็นไหมไม่เติม s หรือเติม es เลย เพราะว่า cheese เป็นนามที่นับไม่ได้เป็นของเหลวนะครับ cheese นะครับเนยแข็งนั่นเองนะ ต่อไปคำต่อไปออกเสียงว่าอะไรครับ juice นะครับ juice ไม่ออกเสียงว่าจุยนะครับ นักเรียนเหมือนรับประทานผลไม้ไปแล้วน้ำผลไม้เนี่ยเห็นไหมน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ทุกชนิดเราจะเรียกว่า juice อย่างเช่นถ้าน้ำแอปเปิลนักเรียนก็ apple juice น้ำส้มก็ orange juice น้ำมะพร้าวก็ coconut juice นะครับ ตามด้วยคำว่า juice จะแปลว่าน้ำผลไม้ นักเรียนนึกถึงเวลานักเรียนทานแล้วนักเรียนท้องเสียดัง juice juice นะครับ juice ออกเสียงว่า juice นะครับ ไม่เติม s เพราะว่าของเหลวจะไม่ต้องเติม s นะครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคำนี้ปลาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า fish นะครับ แปลว่าเนื้อปลา เนื้อปลาเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ไม่ต้องเติม s ให้มันนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายออกเสียงว่า meat นะครับ meat meat ก็คือเนื้อ เนื้อสัตว์ทุกชนิดเราจะเรียกว่า meat นะครับ เติม s ได้ไหมไม่ได้นะครับจำไว้เนื้อสัตว์ทุกชนิดน้ำทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของเหลวทุกอย่างเป็นสสารเราจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ไม่สามารถเติม s หรือ es ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังนะครับ ว่าคุณครูพูดคำศัพท์คำไหน Number one, listen and number. Number one, juice, juice. Number two, potatoes, potatoes. นี่บางคนตอบเลย potato. Number three, fish, fish. Number four, number four, eggs, eggs. Number five, bananas, bananas. Number six, meat, meat. Number seven, bread, bread.
Number 8 cheese, cheese. Number 9 tomato, tomato. And number 10 oranges, oranges นะครับ10 คำคุณครูเฉลยให้พร้อมนะครับ ต่อไป next number 2 what are they talking about? Listen and write the words นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังว่าคุณครูออกเสียงคำศัพท์คำไหนนะครับ Number 1 bananas, bananas ออกเสียงว่าอะไรครับ ออกเสียงว่า bananas นะครับ bananas อ่ะ oh sorry bananas นะครับ ไม่ใช่ fish นะค่าออกก่อน อันนี้คุณครูพิมพ์ผิด ออกเสียงว่า banana. Number 2 fish, fish ออกเสียงว่าอะไรครับ fish. Number 3 cheese, cheese ออกเสียงว่าอะไรครับ cheese C H double E S E. Number 4 juice, juice ออกเสียงว่าอะไรครับ juice น้ำผลไม้ใช่ไหมครับ juice And next number 5 tomatoes, tomatoes ออกเสียงว่าอะไรครับ tomato นะครับ นักเรียนต้องฟังด้วยนะ tomato นะครับ tomatoes แปลว่ามะเขือเทศ And the last one number 6 oranges, oranges นะครับ number 6 ข้อที่ 6 นะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้นะ number 6 oranges, orange นะครับ oranges หลายผลนี่นักเรียนก็เติมลงไปเห็นไหมครับ ได้ไหม ได้คำศัพท์ไหมครับอ่ะพอทุกคนได้นะครับ พอทุกคนได้คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับนำคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมด 10 คำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bananas, oranges, tomatoes, potatoes, eggs, bread, cheese, juice, fish, meat นะครับ ทั้งหมด 10 คำคุณครูให้เลือก 5 คำที่นักเรียนชอบรับประทานนะครับ ที่นักเรียนชอบรับประทานนะครับ โดยให้นักเรียนใช้ประโยคคำว่า I like นะครับ I like I like จะแปลว่าฉันชอบนะครับ I like ฉันชอบ แล้วตามด้วยอาหารที่นักเรียนชอบ ตัวอย่างเช่น I like bananas นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกนะครับ ทั้งหมด 5 ประโยคนะครับ 5 ประโยค five sentence นะครับ five sentence นะ five sentences นะ 5 ประโยค แล้วให้นักเรียนพูดแล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูในกลุ่ม ใครส่งก่อนวันนี้ได้ 10 คะแนนแน่นอนนะครับ ถ้าใครส่งหลังจากนี้ไปก็จะหักไปวันละคะแนน โอเคไหมครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็มีนะครับสาระดีๆ และความรู้มาให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามคุณนรภัทรได้นะครับ โอเค goodbye see you again bye bye.